เออได้แล้วตึงตาจมหมดว่า เอ่อ ฟุตบอลโลก ฟุตบอล of the world ว่า โลกมนุษย์ world ครับรถ return โอ้เด็กยิ่งเกิน ถ้ากลับบ้าน ลบเรือน <coughs> ลบเรือน <laughs> ลบเรือน รีดีดีกูว่าเลยดิไม่รู้ร่างเงยอินปุกกันเน่ไม่รู้ว่าดิ ลบเรือน และถ้าสมมติว่าแมวอะแคท นูแรด ตะไคร้เน็ตแกงจืดเลี้ยงแอด ถ้าได้แลนนะพัดเป็ด โอ้ ถ้าสมมติว่า ผู้ใหญ่โบยไม่มาหายแสดงว่าไก่เม็ด โอ้ไก่เม็ดเออ ไอ้โต้เขาถ้าเล่งเรื่องกินแล้วก็จำนานกว่าบ้าน กลางวันเล่งเรื่องกินบอกกลางคืนนอนเบอร์ท่านคืนว่าก็ควันว่าปัดก๋วยเตี๋ยวจีกปลาจุกกูผ่อนเสกนึง แล้วคืนว่าจื้อไม่แรงว่า ซอยนอนนอนยกขึ้นตึ้งจีกวานกูแข่ตาย ใช่ว่าจ้าในควันกูควันว่ากินเรียน กูแย่เม็นว่ายุ่มเหลืองแล้วในเรียนยกขึ้นวิ่งผ่อน วิ่งใจเรียนไม่วิ่งจะแบตึงขี้แล้ว เวนกันกว่าบ้าน แบมึงถ้าแบกูกูแต่ง กันแรงแต่อีแตงอีแตงกูไม่เคยเห็นแตงก็ กูควันหัวเอาดวงเลยแต่ หัวคนนะไว้เพื่อนไม่ใช่หัวจาคู กันแรงไอ้อีแตงอีแตงเคยแตงเคยมันมึงจำได้ไหมตัวรายการเดือนสิบอะฮันเดือนสิบจังหวัดนครศรีธรรมราชจำได้หรือเปล่าแต่บ่าวนั้นยืนอยู่หน้าแตกแล้วทูบยาเป้าปุ่งกวน ว่าน้องดูยากี่ปีแล้ว ทิพเลือกปีแล้ววะกว่าหยุดได้แล้วมึงกันดูได้เป้าปุ่งเผือน โอ้ไม่เกี่ยวกันวะปุ่งเคยเคยป้ากันวะเคยใจมาเที่ยวงานไม่ใช่ดุมเสื้อใจวะ ว่าป้ากวยเต้านี้ผูนักเลงกูลาโคปั๊บออกมานอกงานตั้มไตต่อยกูกับสนับมือกูจักกันเนี่ยกูปักจึกจึกจึกจักท่านเต็ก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  แต่ตำรวจถ้าว่าได้ไหมว่าเปลือมานี่มันแทงหัวแก้วไปกันแล้วนะคืนนั้นนะเออแล้ว ยกแล้วเดี๋ยวใจ ก็ละร้อยเพ คุยแม่เอ้ยคนเมื่อต้องกันแล้วก็โบ นี่กูเบอร์โบเปลืออันนี้โบเรื่องอัน เอาเปลืออย่าเลือกเขามาไหม ไอ้ตองก็เออ
การที่นายหนูนุ้ยและนายเท่งเดินร่วมทางมาในครั้งนี้ น้องยินดีและขอแสดงความขอบคุณมาก นุ้ยกับเท่งอยากที่จะเดินทางต่อไปรับใช้ใกล้ชิด หรือจะกลับบ้าน คือในๆกับทำเร็วทำให้ถึงวังกับ เท่งกับ ที่การที่เดินทางในครั้งนี้นุ้ยกับเท่งจะต้องเป็นหัวหน้าหนึ่งคน ใครเป็นหัวหน้ากับนุ้ยกับเท่งใครก็ได้ ผมเองต้องทดสอบกัน ใครฉลาดกว่าคนนั้นเป็นหัวหน้าระหว่างผมกับเท่งผมฉลาดว่า สู้ได้ยังไงตอนโยโรงเรียนปอจ้องครูเป็นหัวหน้าอยู่ที่ปีกับ ทำไมเก่งครูไม่เป็นทั้งที่ปีตอกหลายด้วย เท่งได้ปีเดียวขึ้นชั้นอื่นปนคนเหลืองกัน เท่งกับ พี่เท่งฉลาดกว่าหนูนุ้ยเด้อผมก็ไม่ไม่อ่านบอกว่าผมฉลาดว่าหรือหรือว่า แต่หนูนุ้ยจอผมโย ก็คงยังไงป่ามู่ไปค่ายผมเนี่ยกูอันโหลผมบวชก็แกงมู่รักตัวกันว่า จ้างมู่หนูนุ้ยก็ก็ตั้งความมู่ว่างั้น ป้าไปถึงค่ายพอมู่ขึ้นตาจังตีนมู่คำดินอยู่ก็วัวกับมาเจ้าคนเมีย เขาว่าก็จอผมแล้ว มู่แก่ตาวัวได้สิบเจ็ดลูกถึง เลยก็จอ แล้วก็จอเก่งๆเป็นนู่นเลย ทดสอบความสามารถกัน ทดสอบความสามารถกันได้กับ ทำได้ไหมถามกับเจ้ายิ่ง ตายปัญหากันได้ไหมตายปัญหาก็ได้กับหมอจริงตายปัญหากันว่า แต่ตายปัญหานี่ถ้าสมมติว่า เคยตายก่อนคนนั้นหนากันตำเรือนับหนึ่งถึงสิบ เคยนับลงทิพคนนั้นตายก่อนกันอ่าได้เอา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ลองอันนั้น โอ้นั่นเนี่ยจริงแล้ว หนึ่งสองสามสี่สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ น้อย เรื่องกระเดียมอยู่หน่อยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเตะกูดิ เอาที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าสิบ ไม่ได้ละจิบโยแต่เตะมึงแต่มึงหนุ่งปลาตุ้งละจิบหน่อย เอาวนเอาวน จ้าจ้า หนึ่งสองสี่ อะไรก็สี่ กูสอง สามแล้วมึงอะไรก็สามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบรวยไร ยอมไม่เต้ง ยอมไหมนุ่นนุ่ยใต้คนอ่าน้องแล้วเดือน ข้อนี้คือ ตามไอ้ไอ้สโลโมชั่น เขาอะไรเอ่ยที่เราหาไม่พบ เขาต่างประเทศ ปิด แล้วเขาใดหนุ่ยเขาไม่ทราบเป็นใคร หาไม่พบเออไม่จะรู้จักเลยมั้งไปแล้วเอาให้แก้มือแล้วเขาว่าอะไรที่เราหาไม่พบ ก็ไม่จะเป็นก้อย ปิดให้แก้มือที่ก่อน ข้อศูนย์ ถูกไหมหนูนุ้ย ถูกแล้วนี่เขาศูนย์เขาที่หาไม่พบคือเขาศูนย์ อยู่จังหวัดไหนจังหวัดนคร เล่นหาไม่พบอ๋อเออจริง ไม่หนักมันเว้ย แฮ่ ไม่ไตคนหนึ่ง มันไม่รู้เรื่อง อันนี้บ้านบนรถไฟว่าชื่อ ทำไมหนูน้อยอ่ะเวน ผมนั่งรถไฟจากกรุงเทพกลับไปจัง นี่ โรบ้า ซอย